อยู่อีสานหนึ่งคนคงจะทราบดีเอา หลายคนพี่วิรัตสวัสดีด้วยนะครับจาก YouTube นะครับแล้วก็พี่แดงไอพี่น้ำทิพย์นะฮะพี่น้ำทิพย์นึกยังไงจัดรายการเล่าผี แม่ผม เห็นพี่อ้อยคนหนึ่งดีเจที่อยู่รัตนะมันเล่าเรื่องผีให้ฟังก็เลยคิดว่า เล่าประสบการณ์เรื่องผีอย่าพึ่งแต่หวยดีไหม มันก็ความคิดที่ดีนะหวยบ้างเรื่องหลอนๆบ้างโดยเฉพาะหลอนๆเนี่ยผมชอบนะเรื่องราวของผีเรื่องของ ความเชื่อนะผม มีความเชื่อเรื่องพวกนี้ตั้งแต่เด็กๆมาแล้วก็เลย อยากจะเล่าอยากจะให้คนอื่นเขาเล่าให้ฟังเราจะฟังเรื่องราวประสบการณ์คนเห็นผีแบบนี้ขอบคุณพี่ กุลิศลาด้วยนะครับจาก YouTube นะครับพี่จินดาจาก Facebook นะครับขอบคุณมากๆครับผมอยากเล่าอีกหนึ่งเสียงเดี๋ยวผมโทรหาคนขออีกหนึ่งสายดีกว่านะฮะขออีกหนึ่งสาย เล่าประสบการณ์หลอนๆให้ฟังก่อนค่ำคืนวันนี้วันที่เท่าไหร่นะวันที่20นะครับ วันที่20กรกฎาคมวันพฤหัสบดีตอนนี้เวลา 21 นาฬิกากับอีก52 นาทีโดยประมาณครับ ยายถวิลหนูขาวจากเมืองเลยนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์หลอนๆให้กับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมไลฟ์สดจากสนมนิววาไรตี้ทั้ง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วยนะครับในขณะนี้เราไลฟ์สดไปทั้งสองช่องทางครับ คุณแม่เรียกว่าคุณแม่ถวิลหนูขาวดีกว่าเนาะ เดี๋ยวฟังเรื่องราวของแม่ถวิลหนูขาวสักเรื่องอันนี้แบบสดๆกันจริงๆนะครับยังไม่ได้เตรียมอะไรกันเลยใช่ไหม ยายถวิล
ยังค่ะ
ว่า ภาษาอีสานก็ได้เด้อทำวัฒนภาษาไทยฮะ
กำลัง กำลังลุ้นฮานอย
โอ้
สตาวีเอยสตาวีอยู่ค่ะ
กำลัง รุ่นอ๋อกำลังรุ่นฮานอยอยู่ว่าสันเถาะก็เลยแบบ
กำลัง บัดที่นี่สีเว้าให้ฟังก็
ครับ
เคยเจอหลายครั้งอยู่ค่ะ
ครับ
เพราะว่า ขับรถเครื่องไปรับคุณสามีเขาชอบไปกินอยู่ ข้างปริวาสกรรมมีหลุมศพเยอะแยะเนาะค่ะเนาะ
ในวัดบอกครับ ปริวาสกรรม
บางครั้งเขาก็ย่างไปซื่อๆได้แอดแต่ถือดาบได้
ฮะ
ถือดาบกะว่าจะไปประหารสามีว่างั้น
อ๋อ
ทีนี้เขาขี่รถเครื่องเขาก็ต้องขี่รถเครื่องพาเขากลับบ้าน ผ่านป่าช้า
ครับ
ผ่านปราสาทมาที่นี่ ก็ทางกระเตง ตาแล้วทีนี้เราก็หมอบเห็น
ครับ
แล้วข้างทางอ่ะไฟตารถเขาอ่ะ มันเห็นเขานั่งส่งเราเป็นระยะระยะอยู่เลยแอดทั้ง ทั้งมีหัวมั่งทั้งไม่มีหัวมั่งเนาะ
ฮะ เห็นเลยแบบยาย
เห็นเลยค่ะเห็นเลยเพราะว่า เขาผ่านหลุมเขาแต่ก็ขอโทษขออภัยเพิ่นอยู่เด้
โอ้ บ่
ว่าขอผ่านหน่อยเด้อ
อ
ตาเอ้ยืยายเอ้ยสิ่งที่เราไม่รู้ว่าใครบ้างอย่างนี้นะคะ
ม ครับ
มองไปเห็น ทั้งขาวทั้งดำท่านก็ส่งเรานะ
ส่งยังไง
ยายกับ
ส่งยังไงยาย
โอ้ขนหัวหนาวลุกตีหนึ่งตีสองอย่างนี้เลยค่ะ
เพิ่ นเขาไปส่งหรือว่าจังได
ก็เพิ่น ก็ดูเหมือนว่าเราแง่ๆไปเบิ้งเพิ่นน่ะ
อ๋อ
ก็ดูว่าเหมือนเพิ่นดังเบิ้งทั้งยืนดูทั้ง สมปีเนาะ
บ่ บ่ย้าน
มันย่านอยู่ไหน
อ๋อย่านอยู่แต่เบิ่ง
ผ่านภาษามันน่ะ
ย่านอยู่แต่เบิ่ง
แต่มันก็จำเป็นต้องมาเพราะผ่านภาษา
อ๋อ
ผ่านภาษามาแต่ว่า ตานั่น ขอกล่าวถึงน้อยๆแล้วก็ไปดีแล้วแหละ
ครับครับครับ ได้ครับ
ขี่ทั้งหลังเฮาอยู่แต่ว่า
ฮะ
คนที่มันบ่มีสติอ่ะมันก็ซ้ำเฮาเห็นอยู่ผู้เดียวเฮาญาติอยู่ผู้เดียวเนาะ
ยายนี่เห็นเพิ่นนั่งอยู่ในรถข้างหลังเลยนะ
นั่งน้ำข้างทางแม่ค่ะ
อ๋อนั่งอยู่ข้างทางเฮาเห็น
ข้าง ที่นี่เขาก็ว่าโอ้ย ทั้งดำทั้งขาวทั้งมีหัวทั้งไม่มีหัว
อืม
ยายก็ว่าโอ้ย ขอผ่านในเด้อผู้ขาเพราะว่าทางนี้มันใกล้ไง
ครับ
มันต้องลัดมาบ้านใกล้กว่าที่เขาจะไปทางดำ
อือฮึ
ก็อาศัยว่า กะกากลัวน้ำแน่ล่ะค่ะ
อืม
ตารถเขามันก็ซองเห็นเนาะ
ครับ
ข้างตารถอะมันเห็น จนไม่อยากบางครั้งอยากหลับตาขับรถอะ
อืม
ย่านอยู่ไหนมาฮอดบ้านนี่มาถึงโบสถ์ ก็ต้องมาจอดรถ
ครับ
แล้วก็ ขอทางเพิ่นน่ะกล่าวถึงว่าขอให้กลับบ้านแน่ แบบมันสะท้านไปเบิดอะมันย่าน
อืม ครับ
กลัวจนสะท้านไปหมด หน้ามืด
อือฮึ
ย่านคักย่านแน่เนาะแต่คุณสามีเขาก็หลับพาดบ่าเราอยู่นั่นแหละเขาไม่รู้เรื่อง
อืม ครับ
เอาผ้าขาวม้าผูก เพราะตาใส่เอวพร้อมได้ย่านแล้วหลุด
ว้าว เออฮึ
โอ้ยย่านเด้อค่ะเด้อมีแท้
อืม
ถึงแม้ว่าทุกมื้อนี้เฮาสิบ่ค่อยเห็น
อืม
บ่เห็นเลยแหละ แต่เมื่อก่อนนะมันมีจริงมันมี
อืม
แต่ก็บ่รู้ว่าเฮาเห็นเพิ่นแบบใดนะ
ครับ
ดูเหมือนว่ามันจะเป็นสัมผัสที่เท่าใดก็บ่รู้นะแอดแต่มันเห็น
แต่เราเห็น
เห็นเขาบ่เฮ็ดหยังเฮาดอก เพิ่นก็นั่งบางคนก็หันหลัง บางคนก็หันหน้า แต่เฮาแหงไปพ้อนี่เฮาก็บ่อยากง่วงอีกเลยอะค่ะ คือมันหนาวสันหลังจวดโลดมันเห็นน่ะ
ก็เรียกว่าเสียวสันหลังเนาะ สมัยโบราณเสียวสันหลังวืดๆ เลยแหล้ว
หลับตามั่งลืมตามั่ง ทั้งเหยียบ มันทั้งเบรกมือทั้ง โอ้ย สมปี
บ่
ยอมรับว่ากลัวค่ะ มีจริงๆ มีอีแท้ จังใดก็ต้องมีเรื่องเสียค่ะ เรื่องลี้ลับมหัศจรรย์เนี่ย มี เจอหลายครั้งตั้งแต่เป็นเด็ก ยิ่งคัก ก็มาเจอตอนเมื่อ พ.ศ. สักประมาณ 40 42 เนี่ยค่ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะ ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วยาย
67 ค่ะ
67 กับ 42 ก็ 20 กว่าปีเนาะ โอ้ 30 กว่าปี
เจอ มีจริงค่ะ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่
ครับ
ก็มันเป็นถิ่นของท่านเนาะ แล้วก็เวลาตี 1 ตี 2 คือเวลาของเพิ่นไง
ก็ทำเป็นหยังจังสิไปตอน
เพิ่นก็อาจจะมานั่งกินข้าวกินน้ำอะไร
อ๋อ
เสวนากันอยู่ แต่ตอนนั้นเราบังเอิญที่ไปนั่นน่ะ
ครับ
มันก็เลยไปเห็นเพิ่นจังซี้นะคะ แอดก็ย่านอยู่ค่ะ ถ้าเว้าถึงตรงนี้นะ
ครับ
ก็ปัจจุบันก็เคยเล่าให้ลูกให้หลานฟัง ก็ขนหนาวลุกอยู่เด้ ลูกหลานก็งวกหลัง อู้ ย่านเนาะ ถ้าไปเจอคือยายนี่ โอ้ย ข่อยประสาทแตกแท้ เพิ่นว่า
<chuckles>
ย่านอยู่ไดค่ะ แต่วัดนี่ก็อยู่ใกล้ๆ นี่แหละนะ ตรงปริวาสนะ เดี๋ยวนี้เพิ่นเป็นเฮ็ดเป็นลานธรรมเนาะค่ะ
ครับ
แต่ก็ยังมีอยู่ ก็ยังกลายไปเป็นตาย้านอยู่ค่ะ เป็นตาย้านอีหลี เว้าพื้นว่าเรื่องที่เฮาบ่สามารถที่สิเห็นได้นี่เนาะ แต่มันก็เห็นน่ะ มันจะเป็นเหมือนหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเลยอะค่ะ แอด ที่เฮาผ่านไปอะ
เป็นป่าช้า
ค่ะ
ของหมู่บ้าน ว่าซั่นเถาะ เนาะ แล้วยายไปหยังไปกลางคืนก่อเมื่อสักครู่นี้
ข้ามไป ไปฮับตาค่ะ ตาไปกินเหล้า
ไปห้ามตอนกลางคืน ตี 2 นี่นะ
ไปกินปิ้งไก่ต้มปลาอิหยัง ข้ามไปบ้านเพิ่นนั่น
ไปห้ามแม่นบ่ หรือว่าจั่งใด
คะ
ไปห้ามสามีว่าซั่นเถาะ
ไปหาค่ะ แต่เพิ่นเอารถไปแล้วบัดนี้
เอาไปหา
ลูกบ่สบาย ยายก็เลยไปตามเอารถสิไปโรงพยาบาล
อ๋อ
รถแมงกะไซแม่กะแอด
ครับ
บัดนี้ เพิ่นนั่น เพิ่นน่ะเมาแฮง
ครับ
ยายก็เลยเอาขึ้นทางหลังมาแล้วผ้าขาวม้ามัดติดกันมา ย้านตกรถ ทีนี้ก็เลยผ่านป่าช้ามา มันใกล้บ้านเนาะ
ครับ
มันก็ใกล้กว่าทางไปทางดำ เห็นอีแท้ เห็นนั่งสืบลืบอยู่เทิงเด็กๆ เด็กน้อยเทิง จนบ่อยากเหลียวอะ เห็น
บ่แม่น
ตาไฟ
บ่แม่นเพิ่น
ไฟมอเตอร์ไซค์มันก็ส่อง ส่องทางข้างน่ะเนาะ
อ่าฮะ ครับ เพิ่นมาขอส่วนบุญบ่ ยาย เพิ่นอาจจะปรากฏ
ค่ะ
อาจจะปรากฏให้ยายเห็นก็คือมาขอส่วนบุญก็ได้ ยายได้ทำบุญให้เพิ่นบ่
ยายก็ขอผ่านทางเพิ่นอยู่เด้ ยายว่า โอ้ย ให้ผู้ข้าผ่านไปแหน่เด้อ อย่ารำคาญยายเถาะ มันก็ดึกแล้วเนาะ ตี 1 ตี 2 เพิ่นก็เห็นนะแอด เห็นแท้ๆ นี่แหละ
ตอนเช้าได้กรวดน้ำให้เพิ่นบ่ ได้ทำบุญให้เพิ่นบ่
หนาวสันหลังพุ้น
บ่ยาย ตอนเช้าเนี่ยได้ไปกรวดน้ำให้เพิ่นบ่ล่ะ
ก็กรวดอยู่นะค่ะแอด แต่ว่าบ่รู้ว่าสิถึงองค์ใดรูปใดแน่ เพราะว่า ยายก็มักไปวัด ไปสวดสรพัญญา ไปสมปีละ ไปในเรื่องเกี่ยวกับวัดน่ะ
ครับ
แล้วก็ไปกวาดไปปัดหม่องที่เห็นนั่นอยู่ประจำ แล้วก็เฮาก็บ่ค่อยเข้าใจลึกซึ้งปานตอนนี้เนาะ
ครับ
ตอนนั้นน่ะ เฮาก็กรวดน้ำให้อยู่ แต่ว่าก็บ่รู้ว่าสิถึงเพิ่นรูปใดบ่ องค์ใดโตใดบ่ซั่นเด้
บ่เป็นหยัง เจตนา เจตนาให้ทุกตัวทุกคนแหละ ถึงหมดเนาะ เจ้ากรรมนายเวรก็ถึง ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วก็ถึงแหละ
ก็ให้ไปอยู่ แต่ว่าก็จักเพิ่นสิได้บ่ได้เนาะ
ครับ เดี๋ยวจากนั้นเด้ เคยเจออีกบ่บัดนี้ หรือผ่านทางอีกบ่ หรือผ่านแต่ครั้งเดียวเทื่อนั้นเลย
แต่ทุกมื้อนี้ก็เจอ ก็บ่เจอดอกค่ะ เพราะว่าทุกมื้อนี้มันก็แปนแล้วเนาะ พระสงฆ์องค์เจ้าก็อยู่เต็มบัดนี้
อ๋อ แต่ก่อนบ่ค่อยมีเนาะ บ่ค่อยแปนหกๆ ว่าซั่นเถาะ
ค่ะ
สมัยโบราณ ความเจริญเข้าไปเนี่ยมันก็ทำให้ถนนหนทางสะดวกขึ้น
ค่ะ
ครับ ครับ เอาแค่นี้ล่ะยาย ดึกแล้วเนาะ รบกวนยายแค่นี้ ขอบคุณคุณยายถวิล บัวขาวที่มาเล่าประสบการณ์ดีๆ <laughs> ก็เรียกว่าดีๆ ก็แล้วกัน ประสบการณ์หลอนๆ ให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันเนาะ เอา ขอบคุณมากครับ คุณยายครับ
จ้า สวัสดี
สวัสดีครับ จ้า ผม สวัสดีครับคุณยายครับ ยายถวิล หนูขาวนี่ก็อยู่กับพวกเรามานานแล้วล่ะ หลายคนก็คงจะทราบนั่นแหละนะฮะ ที่อยู่ในห้องกลุ่มของสนมนิวส์วาไรตี้นะครับ นี่ อ้าว คือเครื่องเล่าประสบการณ์หลอนๆ ให้กับท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมว่าจะเล่าเรื่องแบบนี้ ต่อไปก็ค่อยๆ พัฒนากันไปครับ เรื่องเล่านะฮะ เรื่องเล่าแนวหลอนๆ แต่ว่าบ่ได้เล่าทุกมื้อนะครับ ว่าจะเอาวันใด เดี๋ยวจะจัดเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นวัน